สิ่งมีชีวิตใน The Abyss ถูกจัดระดับความอันตรายอยู่ทั้งหมด เจ็ด ระดับครับ และแบ่งตามระดับดาว อันดับแรกครับ ไม่มีดาว ถูกจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีพิษภัย ต่อมาครับ หนึ่ง ดาว ถูกจัดว่ามีความอันตรายเล็กน้อย อาจสร้างบาดแผลให้กับมนุษย์ได้ แต่ก็ไม่ได้อันตราย สอง ดาว ต้องระมัดระวัง อาจสร้างบาดแผลร้ายแรงได้ แต่ก็ไม่ถึงชีวิต สาม ดาว อันตรายร้ายแรงครับ สามารถสร้างบาดแผลสาหัสกับมนุษย์ได้เลย และสามารถล่ามนุษย์เป็นอาหารได้ สี่ ดาว อันตรายอย่างมหาศาล มีความอันตรายและมีความแข็งแกร่งมาก มีความสามารถในการสร้างบาดแผลจนถึงชีวิตกับนักสำรวจได้ ห้า ดาว อันตรายอย่างไม่สมเหตุสมผล ถ้าได้เจอกับพวกมันมีโอกาสรอดน้อยมาก การโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ตายได้เลย และสุดท้าย หก ดาว อันตรายจนไม่สามารถต่อกรได้ อันตรายและควรหลบเลี่ยง ไม่ควรต่อกร ระดับสุดท้าย ระดับ เจ็ด ดาว ไม่เคยมีมาก่อน และไม่เคยถูกค้นพบ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงระดับ หก ดาวครับ ซึ่งในปัจจุบันปรากฏออกมาแล้ว สาม ตัวครับ จะมีตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
Amaranthine-Deceptir แมลงสุดอันตรายที่ทำรังในตัวเหยื่อ เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในชั้น หก ของ The Abyss พวกมันมีลักษณะคล้ายกับดอกไม้แห่งความอดทนที่พบได้ทุกที่ใน The Abyss พวกมันซ่อนตัวในสวนดอกไม้เหล่านี้ได้อย่างกลมกลืน และเปลี่ยนสวนดอกไม้ที่งดงามให้กลายเป็นกับดักมรณะ พวกมันโจมตีสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาใกล้ และฝังตัวอ่อนไว้ในร่างกายเหยื่อ หลังจากฝังตัวอ่อนแล้ว พวกมันจะเริ่มกิน host อย่างช้าๆ จากภายใน และเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว host จะอยู่ในสถานะกึ่งตาย และจะเป็นเป็นแหล่งอาหารของพวกมันไปตลอดชีวิต และพวกมันยังมีวิธีการยืดอายุของ host โดยตัวเต็มวัยจะยอมเสียสละตัวเอง ให้ host กินเป็นอาหารเพื่อยืดอายุการอยู่รอด โดยคนที่ได้ตกเป็นเหยื่อก็จะนอนขยับตัวไม่ได้ ต้องเจ็บทุกข์ทรมานต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตาย ในตอนที่พวกมันพักตัว พวกมันสามารถลบการอ่านสนามพลังจากตัวมันเองได้ จึงทำให้มันอันตรายเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้เข้ามาในอาณาเขตของมันกว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว Amaranthine-Deceptir เพียงตัวเดียวมีระดับความอันตรายในระดับ ห้า ดาว แต่ถ้าพวกมันอยู่กันเป็นฝูง จะมีความอันตรายระดับ หก ดาว เทียบเท่ากับ Turbinid Dragon
Turbinid Dragon หรือลิวซาไซ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในชั้นที่ หก ของ The Abyss มีการบันทึกครั้งแรกในบันทึกของนกหวีดขาว ไลซ่า ลิวซาไซมีลักษณะคล้ายม้าขนาดใหญ่ ที่มีคอยาว และปากเหมือนจะงอยซึ่งมีงาขนาดใหญ่คล้ายเขี้ยวจำนวน หก งา ที่ขากรรไกรล่าง พวกมันมีเกล็ดคล้ายสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกระดอง เกล็ดเก่าของพวกมันจะแตกออกเมื่อถูกโจมตี และปล่อยพิษร้ายแรงที่อยู่ในตัวออกมา พวกมันมีขายาวหกขา เพื่อรองรับร่างกาย หลังของพวกมันมีส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายเปลือกหอย ลิวซาไซเป็นมังกรที่ดื้อรั้น และเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระใน The Abyss โดยไม่คำนึงถึงคำสาป ตัวผู้มักจะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงอาณาเขตด้วยการปะทะกันอย่างดุเดือด พวกมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารทำให้พวกมันดูน่าเกรงขาม ลิวซาไซเพียงตัวเดียว ก็อันตรายพอๆกับฝูง Amaranthine-Deceptir ทั้งฝูง พวกมันเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขต มันจะโจมตีเหยื่อด้วยการเหยียบ และเสียบเหยื่อด้วยขาที่ยาวและแข็งแกร่ง ซึ่งสามารถทำลายโลหะที่ยืดหยุ่นของเร็กได้ พวกมันยังมีสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยมซึ่งเกือบจะคล้ายกับลางสังหรณ์ทำให้พวกมันโจมตีเป้าหมายที่เล็กกว่าพวกมันได้อย่างแม่นยำ เมื่ออยู่ห่างจากเหยื่อมากขึ้น ส่วนที่คล้ายงวงจะกางหอก และพ่นกระสุนเหนียวๆออกมา ประกอบด้วยส่วนผสมของหินจากอวัยวะภายใน และของเหลวที่หลั่งออกมา ของเหลวนี้จะระเบิดเมื่อกระทบกับเป้าหมาย คลื่นความร้อนจะพุ่งออกมา ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อบริเวณโดยรอบ นอกจากนี้ยังใช้มันเป็นกลยุทธ์ในการข่มขู่ศัตรูอีกด้วย
สิ่งมีชีวิตปริศนาที่เป็นปริศนาจริงๆครับ แม้แต่ชื่อก็ยังไม่มี Tenmaku ถูกตั้งขึ้นโดยลิโกะ เทน แปลว่าสวรรค์ ท้องฟ้า และมาคุ แปลว่าม่าน ถ้าแปลตรงๆก็ม่านสวรรค์ ถูกค้นพบครั้งแรกในระหว่างการเดินทางลงไปชั้น เจ็ด ของ The Abyss ของกลุ่มของลิโกะ และกลุ่มของสลาจอ นกหวีดขาวอีกคน Tenmaku เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่คล้ายปลากระเบนผสมปลาหมึก มีหนวดมากมายที่เหมือนโผล่ออกมาจากอากาศ ความสามารถของมันอันตรายมากครับ มันสามารถรบกวนประสาทสัมผัสของเหยื่อ ทั้งการมองเห็น การรับกลิ่น หรือแม้แต่การรับรู้สนามพลัง ในตอนที่ปรากฏตัวครั้งแรก มันซ่อนตัวอยู่บนอากาศและไม่มีใครมองเห็นมันเลยครับ แต่รับรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น จนมันเผยตัวออกมา มันจะโจมตีเหยื่อด้วยหนวดที่เหมือนปลาหมึกที่มีเขี้ยวหรือกรงเล็บมากมายครับ บริเวณหนวด เหยื่อจะถูกหนวดนั้นฟาดโจมตี และถูกกัดและฉีกกระชากอย่างโหดร้ายภายในหนวด ตอนปรากฏตัวออกมาให้เห็นครั้งแรก เราจะเห็นพวกมันหลายตัวมากๆ ซึ่งอาจเป็นผลจากภาพลวงตา และจะเห็นเหมือนหนวดของมันลอยอยู่ในอากาศ มันเคลื่อนที่ผ่านอากาศด้วยอวัยวะคล้ายแมนเทิลขนาดมหึมา ซึ่งใช้ยึดเกาะสนามพลัง มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องคำนึงถึงคำสาป และสิ่งที่ทำให้ Tenmaku ดูโกงสุดๆ คือมันสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วครับ ในตอนที่มันถูกโจมตีจนหนวดของมันแทบขาดออกจากกัน ก็สามารถฟื้นฟูได้แทบจะทันที และมันยังมีความสามารถในการต่อต้านพิษในระดับที่สูงมากๆ ในตอนที่หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสลาจอโจมตีมันด้วยพิษ มันก็สามารถต้านพิษนั้นได้อย่างทันที จากสิ่งมีชีวิตปกติที่ได้รับการโจมตีจะต้องส่งกระแสประสาทไปยังสมองก่อน และจะส่งกลับมาที่อวัยวะ แต่ Tenmaku ร่างกายมันสามารถตอบรับความรู้สึกจากการโจมตี ฟื้นฟู และต่อต้านพิษได้ด้วยตัวมันเองจนเหมือนมีสมองอยู่ในทุกอวัยวะของมัน นับว่าโกงสุดๆ นี่เพิ่งเดินทางลงมายังไม่ถึงไหนก็เจอขนาดนี้ ถ้าลงไปลึกกว่านี้จะเจอขนาดไหน เนื่องจากว่ามันเพิ่งถูกค้นพบครั้งแรกจึงได้แต่คาดเดาความสามารถของมัน
สลาโจครับ คาดการณ์ว่าความสามารถในการลวงตาของมัน คล้ายกับสิ่งที่เรียกว่า คลื่นต้านประสาทสัมผัส เป็นความสามารถในการสร้างคลื่นที่ลบล้างการรับรู้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การได้ยิน การดมกลิ่น แม้แต่การรับรู้สนามพลัง จากบันทึกทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถนี้ พบว่ามันไม่ใช่ความสามารถของสิ่งมีชีวิตเพียงตัวเดียว แต่เป็นผลจากการที่สิ่งมีชีวิตที่อยู่แบบอาณานิคม ที่มีหลายชนิดอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัย เพราะการที่สิ่งมีชีวิตเพียงตัวเดียว จะสามารถสร้างคลื่นต้านประสาทสัมผัสได้มากมาย และครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ ยังคงเป็นสิ่งที่น่าสงสัย ริโกะตั้งสมมุติฐานว่า ความสามารถของมันไม่ใช่ตัวมันเอง แต่เกิดจากการอยู่ร่วมกัน ซึ่งมาจากการที่แฟบตะ ดูเหมือนจะแยกตัวออกเป็นหลายส่วน ก่อนที่จะมาบรรจบการหลังจากต่อสู้แบบประชิดตัวกับมัน เนื่องจาก Tenmaku สามารถทำเช่นเดียวกันได้ ริโกะจึงคิดว่าความสามารถนี้อาจเป็นของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่น
Tenmaku ถูกจัดอยู่ในความอันตรายระดับ หก ดาวแบบไม่ต้องสงสัย สรุปครับ Tenmaku เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีแต่ปริศนาครับ ที่เราไม่รู้ข้อมูลความสามารถที่แน่ชัดของมัน มีแต่การคาดการณ์ความสามารถที่ตัวละครภายในเรื่องวิเคราะห์ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ มีสัตว์ประหลาดตัวไหนที่เพื่อนๆชอบไหมครับ หรือเพื่อนๆมีทฤษฎีอะไรก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ